สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ อยู่โคกหนองนาคาเฟ่แปลงของท่านผู้ใหญ่กิติมาใช่ไหมคะของอำเภอบางละมุง
กิตติมาครับ
จังหวัดชลบุรีจ้ะ พื้นที่ 15 ไร่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
พื้นที่เท่าไหร่
หนึ่งหรือสามจำไม่ได้
อ๋อประมาณหนึ่ง
น่าจะสามครับ
ใน กว้างขวางมากแล้วก็ สวัสดีค่ะท่านผู้ใหญ่สวัสดีจ้ะ อ๋อ
รอบนี้มาสวยเลยอ่ะ
มีปั่นเรือด้วย
เครื่องดื่มครับ
ก็เนี่ยเดี๋ยวเรียกเข้ามาแล้วปลา
เนี่ย เป็น
โอ้อันนี้คือเลี้ยงหรือว่ามันธรรมชาติ
เลี้ยง
เลี้ยง
ก็ปล่อยแบบกึ่งธรรมชาติ
อ๋อแล้วมันแบบเป็นก้อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆ
พัฒนาชุมชนนั่นแหละ
สวยสวย
โก้น่ะมาปล่อย
นี่นี่นครดี
สั่งอาหารก่อนนะคะพี่น้องเอ้ย
มันจะถ่ายรูป
อันนี้ล่ะมี หน่อไม้ไหม
น่าจะตัดไปเยอะแล้วน่าจะหมดแน่
สนใจวิว
สนใจบรรยากาศ
เพิ่งไปเก็บมาเดี๋ยว
กะเพราสดๆจากไร่
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ใครกินเผ็ดไม่ได้ยกเว้นปาน
ใช่ขออนุญาตถ่ายวิดีโอท่านผู้ใหญ่ค่ะสวัสดีจ้าอุ้ยกำลังผัดอะไรอยู่ ขออนุญาตดู
กำลังทำแกงหมูค่ะ
ทำแกงหมูอุ้ยใส่มะเขือ
ค่ะ ค่ะมะเขือปลูกเองนะคะ
ปลูกเอง
จ้าแล้วเดี๋ยวใบกะเพราก็จะสดๆจากต้นเลยค่ะที่เก็บมาจากต้นจะอยู่ด้านหลังค่ะ
สด ออร์แกนิก ต้นด้านหลังนะคะนี่เพราะว่าเป็นแปลงโคกหนองนา
ต้นมะเขือ ใช่ค่ะ
ครบวงจรเลยเพราะว่าที่นี่เป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารด้วย หอมเชียวค่ะเพื่อนๆ ดูท่าทางเผ็ดร้อนถึงใจ แล้วทางนี้ล่ะคะทำอะไรเอ่ย
อ๋อยังค่ะยังแต่นี่ไข่ตุ๋นอยู่นี่จ้ะไข่ตุ๋นกำลังตุ๋น
อ๋อไข่เจียว อันนี้ ไข่ตุ๋นกำลังตุ๋นอ๋อนี่ของโปรดของท่านผู้ตรวจโก้นะคะ
แกงตุ๋น
อ๋อกำลังตุ๋นวิธีการตุ๋นอย่างนั้น
ค่ะไข่ก็จะเป็นไข่เลี้ยงเองนะคะไข่ปลอดสารพิษไข่อารมณ์ดีค่ะ
ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
ไก่จะเลี้ยงเล้าอยู่ข้างหลังค่ะ
เดี๋ยวหอมมากเลยเพื่อนๆต้องใช้ไฟแรงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ เครื่องแกงก็จะเป็น ใช่ค่ะให้มะเขือสุก
มะเขือสุกพอสักพักหนึ่งก็จะเอากะเพราลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใบกะเพราลงพร้อมเสิร์ฟ
นี่เพื่อนๆแล้วต่อไปในเตรียมใช่ไหมคะ
ไข่เจียวค่ะไข่
ไหนเจียวไข่
กลัวมันไม่ฟูอ่ะแกมันไม่ฟูกลัวมันไม่ฟูแล้วลงไปมันจะแฟบ
เอา โอเค เอาใบกะเพราลงแล้วเด้อ
กะเพราลงแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาตอนนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ฟูแล้วมันจะอมน้ำมัน
ข้าวใหญ่ครบครบอันนี้อุปกรณ์ครัวนะคะอาหารหมดแนะนำตนเองแล้วก็แนะนำที่นี่
อืมอร่อยมาก <laughs>
อะไรนะใช่ไหมคะ แนะนำใหญ่แนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำคาเฟ่ที่นี่ว่าอยู่ที่ไหน
อ๋อค่ะจะเป็นโคกหนองนาบ้านนอกหมู่12นะคะผู้ใหญ่กิติมาเกตแจ้อยู่หมู่12ตำบลห้วยใหญ่บางละมุงชลบุรีค่ะ
จ้า ค่ะเปิดปิด
เปิดเวลา11โมงปิดทุก3ทุ่มค่ะหยุดทุกวันอังคารค่ะ
วันเวลา อยู่ที่ธนาคารเพื่อนๆแวะมาได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้การันตีนะ
แกงเสร็จแล้วค่ะอ่ะกะเพรา
พัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรีแล้วก็พัฒนาชุมชนอำเภอบางละมุงการันตีนะคะเพื่อนๆค่ะ
คลิปมา
มาทางนี้ ท่านผู้ใหญ่นี่มาแล้วนะคะ แล้วก็
ค่ะ
อันนี้ใส่จาน ใส่ถ้วย นี่สดๆเลยนะเพื่อนๆ
แกงหมูน้ำขลุกขลิก มะเขือจากโคกหนองนาใบกะเพราจากโคกหนองนาค่ะ
สุดยอดเลย หอมมาก และนี้ก็เตรียมเจียวไข่ ค่ะเพื่อนๆตีไข่
จะฟูไหม
โอ้ยฟูแล้วฟูแล้ว ว้าว ต้องประมาณนี้นะคะอ๋อแล้วก็ ขยี้ตรงกลาง นี่นะเทคนิคทำการทำไข่เจียวให้อร่อยนะ อันนี้ก็ไข่ไก่อารมณ์ดีออร์แกนิกเหมือนกันเลี้ยงที่โคกหนองนาที่นี่ ดูว่าข้างล่างเป็นยังไง ข้างล่างพอแบบเริ่มจะสุกนะคะ เริ่มเกรียมๆสักหน่อยหนึ่งก็เตรียมพลิก
นะ ฟูไปหน่อย
ฟูมาก นี่สีกำลังสวยเลยนะคะ นะคะเพื่อนๆ เพื่อน แล้วก็ใส่กระชอน ไว้สลัดน้ำมันหน่อยนึง น่าทานมาก ถ้าผู้ใหญ่จะผัดอะไรต่อคะ เห็นมีพริกกระเทียม
อ๋อเดี๋ยวจะเป็นพวก
อาหารป่าเหรอคะ
กะเพราป่ะคะกะเพราหมูตุ๋น
อ๋อกะเพราหมูตุ๋น น่านาเสด็จน้ำ โอเค